ว้าว โอ้โห โคตรสุดอะ ทุกคนรู้ไหมครับ วันนี้เป็นวันอะไรอะ วันนี้คือ Happy Birthday ครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BUSDAY The Sophomore นะครับ ครับผมก่อนจะไปต่อ วันนี้แบบว่า Energy ทุกคนดีมาก ผมอยากจะเช็ค Sound check สักหน่อย ก็เดี๋ยวแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ซ้ายผมนะครับ ฝั่งนี้ซ้ายผม ฝั่งซ้ายขอเสียงหน่อยได้ไหม
ดังได้อีก
โอเค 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 ให้เก็บเสียงหน่อย ฝั่งขวาอย่ายอม
โอ้โห โอ้โห สีเหลืองมาเลย สุดยอด
เอาจริง ถ้ารวมกันจะสุดแค่ไหน อยากฟังจังเลย
นั่นน่ะดิ
รวมกันเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็ตามสไตล์นะครับ ต่อไปให้หน้าที่ leader แนะนำนะครับ แนะนำวงครับ
แนะนำตัวสิ
วงก่อนวงก่อน
มา BUS seven eight nine
วงก่อนดิ
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
สวัสดีครับผมคอปเปอร์นะครับ สวัสดีครับผมเอเอครับ
สวัสดีครับอลันครับ
Leader.
สวัสดีครับเน็กครับ สวัสดีครับมาร์คิสครับ
สวัสดีครับจังทีครับ
สวัสดีครับ Jinwook ครับ
สวัสดีครับ Peemwasu ครับ สวัสดีครับฮาร์ทครับ
สวัสดีครับ
Khunpol ครับผม สวัสดีครับ Phutatchai ครับ สวัสดีครับไทยครับ
ครบแล้วใช่ไหมครับผม
ครบแล้วครับ
เรา step back นิดนึงดีกว่าเพื่อนนะ
Step back
Step back มาครับผมเรามาแนะนำตัวกันเสร็จแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็ BUS Day นะครับผม
เสียงหล่อใช่ไหม
เฮ้ยผมหล่ออยู่แล้ว
อ๋อ
คริสเค
ขอโทษครับขอโทษครับ ก็ BUS Day นะครับผมจะบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญสำหรับพวกเรามากๆก็เราก็เดบิวต์มาครบ สอง ปีแล้วนะพวกเรา และครอบครัวของเราก็ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับ
เงี้ยอ่า
ก็วันนี้เป็นวันสำคัญเนาะก็มีแต่คนสำคัญที่มาดูเรา
ครับผม
ครับผมก็อยากบอกว่าวันนี้เหมือนวันแบบนัดรวมครอบครัวเลย ก็เป็น safe zone ของพวกเราก็เราก็อยากแบบเหมือนมาอัปเดตว่าในปีหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจออะไรกันมาบ้าง แล้วก็เราก็อยากแบบโชว์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูครับผมก็หวังว่าวันนี้พวกเราจะมอบความสุขไปให้ทุกคนได้รับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้ความสุขกลับบ้านไปนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มอะไรเหรอ
เริ่ม
อะไรอ่ะ
ไปเริ่มอะไร
เดี๋ยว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 
เหมือนส่งเข้าโชว์
ส่งเขาส่งเขาโชว์ปะเนี่ย
ส่งไปยังยังไม่ส่งยังไม่ส่ง
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ เริ่มพูดกันเลยต่อไป
พูดกันต่อไปครับผม
ครับผมซึ่งในปีนี้นะครับเราก็กลับมาในคอนเซปต์ The Sophomore นะครับผม ไหนมีใครรู้บ้างว่า Sophomore เนี่ยแปลว่าอะไรบ้าง
พี่ปีสอง
พี่ปีสอง
ปีสอง
เขารู้กันหมดเลย รู้งานนะครับเนี่ย
ทำไมทำไม
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีความหมายนึง คือมันเป็นคำกรีกสองคำที่มารวมกัน
อ่า
พอแยกกันแล้วอ่ะมันแปลว่า ฉลาดกับโง่เขลาพอพอ
คุณฉลาด
มารวมกันแล้วเนี่ยเขาไม่ใช้เรียกพี่ปีสองเพราะว่าพี่ปีสองเนี่ยเขาจะพอมีประสบการณ์จากปีหนึ่งมา แต่ว่าเขาอะก็อาจจะยังรู้ไม่หมด หรือว่ายังเก่าไม่พอจะเทียบกับพี่ปีสามหรือพี่ปีสี่ในมหาลัย ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่พวกเรา BUS เจอในปีนี้นะครับผม
อ๋อเหรอ
เป็นการที่เราจะต้อง อยากจะรู้เพิ่ม อยากจะค้นหาตัวเองเพิ่มค้นหาว่าเอ้ยพวกเรา สิบสอง คนเนี่ยเรียนกันแล้วแบบอยากจะไปอยากจะเป็นศิลปินแบบไหน อยากลองอะไรใหม่ๆไหมอะไรอย่างนี้ก็
อืม
ในปีนี้เราก็ได้ทำอะไรกันมาเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ซึ่งโชว์ในวันนี้เนี่ยอ่ะผมขอขอย้อนกลับไป BUS Day ปีที่แล้วก่อน The First Anniversary Concert พวกเราก็ได้มีการเล่าเรื่องผ่านเพลง เช่น ทิ้งแต่เก็บ
อืม
อ่าก็คือทิ้ง passion อันอันเดิมของเรา
อืม
ไม่ไม่ได้ทิ้งไว้แต่เอาเก็บมันไว้
อืม
ครับผมแต่ว่าในปีนี้นะครับเราก็จะเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาของเราในหนึ่งปีเนี้ยผ่าน
บ๊อบ พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เห็นหน้าบ๊อบพอดี
อ๋อเข้าเข้าใจมันมันน่ารักไหมทุกคน น่ารักปะเหมือนพวก you อะครับทุกคน
น่ารักว่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าวันเนี้ยเราจะพาทุกคนนะครับใน BUS Day ไปลองสิ่งใหม่ ๆ ด้วยกันไป explore ไปค้นหาสิ่งใหม่ ๆ ไปทำสิ่งใหม่ ๆ ด้วยกันครับผม รอติดตามได้ครับ
นั่นไงพี่รัน โอ้โห คุณพูดซะหล่อเลยอะซึ่งบอกเลยนะครับผมว่านี่ปีสองของเราวง BUS
ครับ
แต่ว่า
ทำไม
เขาบอกว่าพี่ปีสองแล้วน้องปีหนึ่งนี่เดี๋ยวเพิ่งคิดไม่มีอะไร
คิดอะไรกันอะ
พูดเฉย
คิดอะไรกันอะไม่รู้จริง
ไม่คือจะบอกว่าเรามีเรามีน้องปีหนึ่งคนหนึ่งที่เรายังไม่แบบ ยังไม่ได้แนะนำตัวเขายังไม่ได้แนะนำตัวเขาแบบเป็นทางการ
อ่า
อ่าก็คือน้องชายสุดหล่อเราเองนะครับผม
น้องชายเหรอ
บ๊อบบี้บ๊อบเฉยๆบ๊อบ
บ๊อบบี้
บ๊อบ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 อ่า
เพื่อนผม
ไหนใครมีบ๊อบยกให้ผมดูหน่อยครับ
โอ้โหอันนี้คืออันนี้บ๊อบหรือบ๊อบบี้เนี่ย
เหมือนที่ผมพูดไปเลย กองทัพบ๊อบ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณไม่ได้พูดอย่างนี้
ผมพูดอะไร
คุณพูดว่าฝูงบ๊อบ
ฝูงบ๊อบบ๊อบ
แล้วผมพูดเลยมีเสียงด้วย The Bluetooth device is ready to pair.
เฮ้ยแต่แต่ว่าบ๊อบผมหายว่ะ
อะไรนะ
บ๊อบหาย
หาหาหา
เอ้าบ๊อบไม่อะทำไมตรงเนี้ยพี่บอกแล้วไงวันนี้ว่าพี่จะพาบ๊อบเนี่ยมาเจอพี่อาร์ตไม่เอาสิไม่ดื้อดิแต่เราคุยกันแล้วนะ
พี่ไทย
ทำไมบอกพี่ได้ไหมทำไมต้องมาแอบตรงเสื้อพี่อ่ะ
หนูอาย
จะอายทำไมเนี่ยคนเขาน่ารักน่ารักตั้งเยอะ
ผมหนาวด้วย
เขารอชมเรานะ
หนาว
หนาวอะไรอ่ะ
ผมว่าหนาว
โอ้ยลืม
ลืมอะไร
พี่ลืมใส่กางเกงให้ใช่ไหม บ๊อบ เอางี้เดี๋ยวพี่บอยเขาลบคลิปที่ถ่ายไปเพราะบ๊อบโป๊ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะใส่กางเกงให้บ๊อบ โอเคนะทุกคนครับเมื่อกี้อย่าเพิ่งลงนะ
ไอพี่ไทย
น้องบ๊อบจะไม่ใส่กางเกง
ไอพี่ไทย
ฮะ
ห้ามห้าม
อ๋อ ลืม โอ้โหผมขอใส่กางเกงให้บ๊อบก่อน
อ่า
เออ
คุณเอามาด้วยเหรอ
อ๋อคุณเอากางเกงมาด้วยเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยโอ้
คือเขาแบบของสารพัดของปุ๊กปิ๊กพกมาเยอะแยะไปหมดเลยมีอะไรบ้างเนี่ยอะ
ไหนดูดิดูดิ
กางเกง
ถือถือถือเดี๋ยวถือไม้ให้มา
เย็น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 ไว้
เอาแล้วนะฮะบ๊อบจะถูกใส่กางเกงแล้วนะฮะ
อ่า
บ๊อบจะไม่โป๊แล้วนะครับทุกคน
ใส่ต่อหน้า
เออ
บ๊อบ บ๊อบบ๊อบ
อ่ะโชว์โชว์
บ๊อบนายโอเคแล้วใช่ไหมนายนายไม่โป๊แล้วนะ
ผมต้องเล่นต่อไหม
นี่นะครับน้องบ๊อบเราไม่โป๊แล้ว
อ่า
น้องบ๊อบเราไม่โป๊แล้วอ่านี่บอกเลยว่า หรือเธอเห็นฉัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ น้องบ๊อบนะครับผมสมาชิกใหม่ของพวกเราวงบัสนะครับผมน้องบ๊อบฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
ครับ
แหม
ใส่กางเกงแล้วเอาไปนั่งไหม
เอาไปนั่งเหรอ
เอาบ๊อบใช่
ไปนั่ง
เฮ้ยไม่ยืนยืนข้างผมเอามายืนข้างผมนี่
อ่าและของผมพวกของของพวกผมอีกสิบสิบเอ็ดที่ไม่มี
อ๋ออ๋อวางไว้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 โอเคโอเค
พักผ่อนนะลูกนะ
บ๊อบเริ่มเมื่อยแล้วเดี๋ยว
ฟันดีจ้ะ
อันดีปิดไฟด้วยเดี๋ยวน้องบ๊อบแบตหมด
พาไปนวดซะหน่อย
แบตหมดแบตหมด
อ่ะ
แหมก็ครับทุกคน
แหม่ด้วย
เป็นไงบ้างครับคุณดื้อ กำลังจะบอกว่ากำลังจะบอกว่าเป็นยังไงบ้างครับผ่านมาสองปีแล้ว
ฮะ
อยากเราอยากจะมาลองแบบย้อนรอยหน่อยว่าปีที่ผ่านมา เราผ่านอะไรมาบ้าง
ก็ อย่าดื้ออย่าดื้อกับหมอนใบนั้น
ที่เคยใช้นอนกอดฉันยามหนุ่มนะครับ ทีนี้จัดให้ครับ
ที
อะไร
คืออะไรวะเนี่ย
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังแหละเอ้ยเล่าเรื่องราวให้เราฟัง
เล่าเรื่องราวให้เขาฟัง
ฟังว่าประสบการณ์ที่เราได้ไปเก็บเกี่ยวมาในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง นะฮะ
ต้องเริ่มจากไงดีอะ
ผมว่า
ผมว่า
คอนเสิร์ตไหม
จริงถ้าพูดถึงแบบปีที่ผ่านมาความพิเศษของเราคือคอนเสิร์ตใหญ่ของพวกเราครั้งแรกนะครับ
อืม
ก็คือ Light the World นะฮะ
ครับ
ครับผมคิดว่าจริงคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นโอ้ยนี่ผมเข้าโหมดจริงจังเลยเนี่ยคุณบ๊อบกันมาเมื่อกี้นี่ผมเขินเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรนะครับทุกคน คือ Light the World เนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเราครับแล้วก็มันเป็นคอนเสิร์ตที่พิเศษมากครับพวกเราได้โซโล่กันไปได้ solo stage ได้ทำอะไรที่แบบว่าปีที่แล้วใน BUS Day ปีนั้นถึงปีนี้เราอาจจะไม่ได้คิดว่าเราจะได้ขึ้นไปอยู่บนสลิงข้างบนนะครับหรือว่าเราจะได้ขึ้นไปเต้นบนฝนแบมบงแบมบี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ครับ ทุกคนยังติดตามกันอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ติดตามเหมือนกันครับ ใช่ ผมก็เลยจะบอกว่า Light the World ปีที่แล้วของเราเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเป็น เหมือนกับว่า achievement สำคัญของเราแล้วกัน ที่แบบสามารถทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราภูมิใจกับมันมาก
ครับ
ๆ แล้วก็ได้ทำมันสำเร็จในปีที่แล้ว ก็เหมือนกับเป็นอีกขั้นหนึ่งของเราที่เราได้เติบโตขึ้นอีกหนึ่งปีครับ จากหนึ่งขวบเป็นสองขวบนะครับในปีนี้ แล้วก็ได้เห็นทุกคนเป็นครอบครัวใหญ่มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
อ่าเฮ้ยผมขอเสริมจากทีหน่อยด้วย
ทำไมครับคอปเปอร์ฮะ
ขอขอเสริมนิดนึงนะครับผมคือในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผมมีอีกรายการหนึ่งนะครับที่กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือ Buzzing Japan นะครับอ่าชอบไหมครับทุกคน
เฮ้ย ไม่ได้เลยทุกคนชอบอะไรกันครับใน Buzzing Japan
เออชอบอะไรกันอยากรู้
หรือชอบถ่ายรูปไหมหรือว่า
แปลกแปลก
แปลกๆนะพี่ยัส
แปลกๆอ่ะชอบแปลกๆอ่ะ
แปลกแปลก
มันลากไปอย่างนั้นได้ด้วยเนาะ คือผมอยากเล่าเหตุการณ์หนึ่งตอนใน Buzzing Japan คือตอนนั้นอยู่ที่โตเกียว
อ่ะ
แล้วเดินผ่านสถานที่หนึ่งนะครับเรียกว่า Spotify O East ซึ่งตอนนั้นพี่ยงบอกว่าเนี่ยอีกประมาณ สองสาม เดือนนะ เราจะกลับมาจัด fan meet ที่ญี่ปุ่นที่ Spotify O East นะครับ
ใช่
ผมก็เลย เฮ้ย ผมพูดอะไรวะ
โตเกียวไงที่โตเกียว
อ๋อ เออใช่โตเกียวที่โตเกียว
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้โห
แล้วทีนี้พอกลับมาอีก สาม เดือนใช่ไหมครับ แล้วก็ได้กลับมาจัด fan meet จริงๆนะครับ ที่ Spotify O East ก็คือชื่อชื่องานว่า
อืม
สวัสดีครับโตโตเกียว
สวัสดีครับโตเกียว ขอบคุณที่ช่วยผมนะครับ
ครับผม
ครับผม โอ้คอปเปอร์
คอปเปอร์งานนี้เป็นงานโปรดคุณเลยนะเนี่ย
คุณลืมได้ไงงานเนี่ย
คุณลืมได้ยังไงอ่ะ
ครับ
คุณลืมชื่อได้ไง
อะไรนะ อ๋อ สวัสดีครับโตเกียวเนี่ยเรียกว่าเป็นงานโปรดผม
ใช่
คือมันยังตราตรึงในใจผมตลอด
ทำไมครับ
เสื้อส้มที่จริงใจคอปเปอร์เดชาวัฒน์
เสื้อส้มยิ่งใหญ่คุณลองไป search ดูนะครับผม
สวัสดีครับโตเกียว
เสื้อส้มรัดตัวครับ <laughs> หยอกหยอก
ครับผม
ตอนนั้นกินดีไปหน่อยครับโทษที
เอออะไรวะนะ
ไปจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว
โอเคครับ ผมเข้าแล้วครับ
โอ้โห ช่วยชีวิตจริง
ครับผม
เฮ้ย
ต่อไปนะครับก็พอเปอร์พูดถึงการไปญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ก็ในช่วงเวลานั้นเราก็ได้มีการไป Summer Sonic ด้วยครับ แล้วก็จริง ๆ มันก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญมากของพวกเรา BUS เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่พวกเราทั้ง สิบสอง คนไป festival ต่างประเทศครั้งแรก แล้วก็เราก็ได้มีการแบบ input โชว์ต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้ไป Summer Sonic ครั้งนี้ทำให้พวกเราแบบก้าวข้ามและเติบโตขึ้นในการทำงานแบบภายในมากขึ้น แล้วก็เหมือนรู้สึกว่าพอเป็นครั้งแรกที่ไปที่อื่นที่แบบไม่ใช่ safe zone แบบเนี้ยแบบตรงนี้คือโคตรจะครอบครัวโคตร safe zone แต่พอไปญี่ปุ่นก็แบบเหมือนตื่นเต้นหมายถึงแบบก็รู้สึก
ใช่
เรียกว่าเป็นสถานที่
มีความกลัวๆกังวลนิดนึง
สถานที่ใหม่
ประมาท
เขาอาจจะยังแบบไม่รู้จักพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเหมือนรู้สึกว่าพอผ่านช่วงเวลานั้นไปได้เราก็เหมือนก้าวข้ามความกลัวอะไรบางอย่างได้
ก้าวข้ามเลยเหรอก้าวข้าม
ๆครับ
ก้าว
ก้าวข้ามก้าวข้าม
ก้าวข้ามโอเค
ก้าวข้ามอ่า
เออ
ครับผมใช่ครับ
ครับฟาดฟัดฟัดกินฟาดฟัด
ใครอยากพูด
ผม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 อยากพูด
ครับ
ว่า
ครับ
คือทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย จบที่ Summer Sonic กันหรือเปล่า ไม่ครับ เราทำหลายอย่างกันมาก
ยังไม่ยังมีอีก
ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นหมุดหมายสำคัญของการเป็นศิลปินเลยนะครับ
อ่า
ก็คือการที่ได้มีอัลบั้มนะครับผม เป็นอัลบั้มแรกของตัวเองนะครับ
อ่า
ชื่ออัลบั้มว่า
โอ้โห
เฮ้ย ผมอาจจะส่งเร็วเกินไป
ตั้งตัว
มีอัลบั้มแรกทุกคนหายใจเข้าลึกๆนะครับผม แล้วก็อยู่กับผม
ผมพูดจริงว่าเมื่อกี้เขาตอบแล้ว แต่เราใส่ in-ear อยู่
อ๋อ แล้วขอฟังชัดๆได้ไหม
ขอฟังชัดๆอีกทีนึง
อัลบั้มแรกของพวกเราชื่อ ผมว่าเขาพูดถูก ผมแค่ส่งเร็วไป Because of You I Shine The First Album นะครับผมนั่นแหละ
ความจริงอัลบั้มเนี้ยมันมีเรื่องเล่ามาด้วยนะน้องพิม
คืออะไร
คือจำได้ไหมตอนวันนี้เลย
เออ
เมื่อสองปีที่แล้ว
ในวันนี้เอาไม่ใช่เลยเป็นสองปีที่แล้วที่พี่อลันนะครับผู้สูงอายุเฮ้ยไม่ใช่ leader leader ของพวกเรานะครับ เคยบอกไว้ว่าเราเดี๋ยวเราจะ DEBUT นะผมเราก็พยายามทำเพลงออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วเราจะรีบรวมมันเป็นอัลบั้มหนึ่งซึ่งซึ่งเราทำได้ในปีที่ผ่านมานะผมผมพูดสิ่งนี้เพราะว่าผมอยาก appreciate แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนที่พวกเราเป็นศิลปินเนาะทำเพลงออกมา ถ้าไม่มีคนฟังหรือว่าผู้ฟังที่ดีเนี่ยมันก็จะไม่มีเพลงต่อๆมานะผมขอบคุณที่ support กันตั้งแต่เพลงแรกจนทุกวันนี้อัลบั้มนั้นอัลบั้มแรกของพวกเราเนี่ยพูดเหมือนนานเลยอัลบั้มแรกของพวกเราเนี่ยได้มี แปด เพลงแล้วครับผมครบครบไปรวมเป็นอัลบั้ม Because We Were Shy The First Album นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ
อ่ายังไม่จบ
ทำหลายอย่างเนาะ
ปีนี้เราทำหลายอย่างมากครับทุกคน
ครับผมนะ
อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราทำเลยเรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จมาก นั่นก็คือ cover project อ่า
เดี๋ยวนะ เหมือนรุ่นพี่มาแบบ present งานให้น้องๆฟังอ่ะ
ผมแบบปีสองแล้วครับน้องๆอ่ามาคือรู้สึกว่าคือในปีสองเนี่ยอย่างที่อลันได้กล่าวไปว่าเขาปีสองเป็นปีที่เราเนี่ยอยากจะใส่ความเป็นตัวเองมากขึ้น อยากจะทำผลงานที่แบบว่าเรามีความเป็นตัวเองใส่ลงไปในชิ้นงานชิ้นงานหนึ่ง ซึ่ง cover project เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเองเนี่ยได้ได้ลองเขาเรียกอะไรแบบใส่
ใส่ความเป็นตัวเองลงไป
ใช่ใส่แบบ signature คุณชอบเพลงไหน คุณชอบแบบไหน เอาลองทำเลยเหมือนแบบ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผม appreciate ในงานนี้คือผมรู้สึกว่าตัวเองคิดอะไรอยากทำอะไรเราเราบีฟไป เราก็ได้ทำมันจริงๆอะไรเงี้ยอย่างแบบ I think they call this love นี่ครับโอ้โหน่ารักนะไม่แต่มันมีเพลงเพื่อนๆด้วยอย่างของน้องบู
ครับ
เพลงอะไรครับ
พยายามนะครับ
คุณเปิดมาหนึ่งคนอย่างนี้
เป็น
โอ้ย
ของผมเป็นคนแรกเนาะ
ครับผมนี่ผู้บุกเบิกไง
ใช่ เพลงพยายามนะครับ ก็ไปฟังกันได้นะครับผม
ครับผม YouTube
พยายาม
ซึ่งตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ครบทั้ง สิบสอง คนตอนนี้ไปแล้ว
ใช่
เก้า คนใช่ไหมฮะก็เหลืออีก
อ่า
สาม คนฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
สี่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 
สี่คนขอโทษฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
ครับผม
ครับผม
ทำอะไร
ก็เรียกว่าตลอด
กรี๊ดกันใหญ่เลยปะ
หล่ออย่างไร
ตลอด
นี่หล่อเนาะ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรมากมายมากเยอะมากเลยนะครับ เรียกว่าพวกเราก็ได้โตขึ้นเยอะมาก ทั้งในแง่ของแบบว่าการทำงานความคิด การร้องเพลงการเต้นทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนในแง่ของการพูดมากก็อาจจะยังนะครับ
เอเอช็อตอย่างรุนแรงนะฮะ
ครับผมอันนี้อันนี้บอกก่อนว่าพิมพ์คิดนะครับ ถ้ามันเจือนก็โทษพิมพ์ได้เลย
อ๋อ โยนโยน โยนมาที่ผมเลยอะโอเค aura farming บวกร้อยเมื่อกี้
บวกร้อยเลย
ครับผม
Farming
ก็ก็ใช่ก็พวกเราก็โตขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆที่ทำให้พวกเราสามารถได้รับประสบการณ์นี้ได้นะครับ
ครับ ครับผมก็เอ่อจริงๆนั่นแหละครับ ก็เอาเป็นว่าที่ทุกคนพูดมาก็คือ เรามีโอกาสได้ไปทำอะไรหลายๆอย่างมากก็จริงเราขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาหาเรา แล้วก็ก็ซาบซึ้งแล้วก็ appreciate กับมันมากในทุกๆอย่างที่เราได้ทำมาตลอดทั้งปี แต่ว่าจริงๆบางทีมันก็มีบางครั้งที่รู้สึกว่ามันก็อดรู้สึกไม่ได้ที่เฮ้ยสิ่งที่เราทำไปอะมันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยากมากๆ แล้วก็บางครั้งก็รู้สึกว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ยินคนข้างหน้าฮะ
ไม่ไม่เขาพักหายใจอยู่
อ๋อ
พักหายใจ
เฮ้ยแต่ว่าที่ภูพูดมาอย่างเงี้ยแบบว่าบอกก่อนว่า ไม่คือจะบอกว่าเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่า เอ้ย อันนี้มันจะเหมือนปีที่แล้วเลยหรือเปล่าที่แบบว่า BUS Day ไอ้พวก BUS เนี่ยก็จะมาแบบพูดถึงแบบว่าเฮ้ยไปเจอความยากไปเจออุปสรรคอย่างนั้นมาเออจะเล่าเล่าเล่าอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าบอกเลยนะครับว่าใช่ครับปีนี้เราก็เจอ
หยอกหยอกหยอก
ไม่ แต่ว่าบอกก่อนว่าคือเป็นเพราะว่าเราเติบโตขึ้นไงใช่ไหมเพราะว่าทุกทุกทุกครั้งที่เราเติบโตขึ้นเราก็จะเจอปัญหาอุปสรรคใหม่ๆมาอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติครับผมทุกคน
จริงครับเน็ก
แต่ว่าในในปีหน้าเนี่ยเราสัญญาว่าแบบพอเราโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะเอาเรื่องของอืมความภาคภูมิใจความสำเร็จของเรามาเล่าใน BUS Day ให้ฟังได้มากขึ้นนะครับผม แต่ว่าสำหรับในวันนี้เนี่ยอ่าผมขอใช้พื้นที่ของเพลงต่อไปเนี้ยเป็นพื้นที่ที่จะบอกเล่าช่วงเวลาของพวกเรา BUS ในตอนที่กำลังจะพยายามหาทางเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากปัญหาที่พวกเรากำลังเจออยู่ครับผม ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็อยากให้ไปฟังเพลงต่อไปด้วยนะครับ